เมื่อประมาณช่วงต้นเดือนเนี่ยครับผมได้พูดถึงไอ้การ์ดจอ RTX 4090 ไปแล้วนะครับว่าผมคิดเห็นกับมันยังไงนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนพูดเนี่ยรู้สึกอั้นมากนะฮะเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ผมพูดอะไรหลายๆอย่างนะครับพูดไปแล้วเป็นยังไงนะครับพูดไปแล้วอาจจะโดนฟ้องหลัก10ล้านบาทได้นะครับหรือว่าถ้าเขาไม่ฟ้องเราก็อาจจะไม่ได้การ์ดจอจากทาง NVIDIA อีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเซ็นสัญญาไปแล้วก็ต้องทำตามสัญญาเขานะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะวันที่ 11 เวลาต่างประเทศวันที่ 12 เวลาไทยนะครับเขาอนุญาตให้เราเปิดเผยผลทดสอบและก็พูดอะไรก็ได้แล้วเกี่ยวไอ้การ์ดจอ RTX 40 Series หรือว่า 4090 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจะเอาผลทดสอบที่ทำการทดสอบมาให้ดูนะครับ และก็ในเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวของผมกับการ์ดจอตัวนี้อีกล็อตหนึ่งนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน เรื่องแรกเลยนะครับก็คือหน้าตานะครับ ตอน unbox เนี่ยเขาห้ามเราเสียบเข้าเมนบอร์ด ห้าม power on ตัวการ์ดนะครับ ไม่อยากให้เห็นว่าไฟมันเป็นยังไง ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้สามารถให้ดูได้แล้วนะครับ ก็ตามที่คุณเห็นเลยนะครับ หลักๆแล้วนะฮะ ถึงแม้ตัวการ์ดเนี่ยหน้าตามันจะเรียบร้อยนะครับ แต่มันก็ยังคงมีไฟ RGB นะครับ ไฟ RGB ตรงนี้มันจะซ่อนๆอยู่ตามร่องตรงนี้นะครับ ซึ่งผมว่าเป็นการ implement ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ มันยังให้ความภูมิฐานอยู่นะครับ เพราะ RGB เขาเนี่ยมันไม่ได้สว่างเกินไป มันไม่สว่างส่องแสงออกมา แต่ว่ามันทำเป็นเหมือนแบบขอบที่มีสีเป็น accent color อะไรแบบนั้นเฉยๆนะครับ ซึ่งผมก็ชอบอีกเช่นกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง RGB เนี่ยมันมีอยู่ 2 ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและก็ด้านหลังของตัวการ์ดนะครับ ส่วนคำว่า GeForce RTX ที่ออกด้านข้างของตัวเคสเนี่ย มันจะเป็น text สีขาวที่ดูสว่างแล้วนวลตาพอสมควรนะครับ หลักๆแล้วหน้าตาก็มีเรื่องแค่นี้นะครับ ต่อมามาว่ากันในเรื่องประสิทธิภาพเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปดู benchmark ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าการทำงานและการทดสอบของผมเป็นยังไงนะครับ การทดสอบของผมเนี่ยทำโดย driver เวอร์ชันที่ยังไม่ได้ปล่อยให้คนทั่วไปโหลดนะครับ driver ตัวที่ผมทดสอบเนี่ยจะมาจากทาง NVIDIA ส่งให้ผมทดสอบโดยตรงนะครับ และอีกอย่างนึงก็คือพวกเกมต่างๆ ก็ยังเป็นเกมที่ไม่ได้เป็น patch official เช่นเดียวกันนะครับ เป็น patch สำหรับ developer สำหรับ beta หรือว่าสำหรับคนทดสอบคนรีวิวแบบเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประสิทธิภาพอะไรหลายๆอย่างก็อาจจะไม่ได้ 100% ซะทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องประมาณ 90% ขึ้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถือว่าคุณเชื่อได้แล้วกัน การทดสอบนะครับก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ในส่วนแรกก็เป็นการทดสอบเหมือนที่เราทดสอบ RTX 30 Series ธรรมดานะฮะ นั่นหมายความว่าเราทดสอบ 3D Mark นะครับ เราทดสอบพวกเกมที่ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรพิเศษ อย่างเช่น Ray Tracing หรือว่า DLSS นะครับ และก็โซนที่ 2 เนี่ยจะเป็นเกม DLSS 3 ล้วนเลยนะครับทำไมถึงต้องแยกแบบนี้ เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้มันไม่ได้เด่นแค่ในเรื่องพลังเพียวนะครับ แต่ว่ามันมีฟีเจอร์ใหม่ที่มันเป็น DLSS เวอร์ชัน3 นะครับ เมื่อใช้งานกับเกมที่ support แล้ว มันก็จะโชว์ประสิทธิภาพขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งแต่ละส่วนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ดูต่อมาฮะ เริ่มที่ตัว GPU Z ก่อนเลยนะครับ โปรแกรมนี้เป็นเวอร์ชัน 2.5 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมถ่ายนะ ณ เวลาปัจจุบันที่คุณดูเทปอยู่อาจจะมีเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ออกมาแล้วก็ได้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าตอนที่ผมถ่ายนี้การ์ดตัวนี้ยังไม่เปิดตัวแบบ Official แบบหมายถึงว่าขายเป็นทางการ ผมเชื่อว่าทาง Tech Power Up เขาก็ได้การ์ดจอตัวนี้ไปก่อนผมอีกนะครับ มิฉะนั้นข้อมูลไม่น่าจะโชว์ได้ละเอียดขนาดนี้นะครับ อันเนี้ยโชว์ถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วนะครับ RTX 4090 เนี่ย GPU ใช้รหัส AD102 นะครับ Ada Lovelace นั่นเองนะครับ รหัส 102 ก็เป็นตัวบนของตระกูลนี้นะครับ เทคโนโลยีการผลิต 4 นาโนเมตรนะครับ เป็นตัวใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยที่อันนี้จะเห็นว่า interface ของเขาเนี่ยวิ่งอยู่ที่ PCI 4.0 นะครับ บางคนที่ซื้อบอร์ด 5.0 มาอ้าวยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ จริงๆ มันยังไม่จำเป็นต้องใช้ 5.0 ก็ได้นะครับ การ์ดตัวท็อปแบบนี้ 4.0 มันก็ยังจัดว่าเหลือเฟือนะครับ ต่อมามาดูที่ Shader หรือว่า CUDA Core นะครับ 16,384 หน่วยนะครับ เมื่อก่อนเห็น 10,000 หน่วยก็ดูว่าอลังมาก เดี๋ยวนี้ 16,000 นะครับ การ์ดจอสมัยนี้ CUDA Core 16,000 หน่วยนะครับ อันนี้เหลือเฟือมากๆนะครับสำหรับการเล่นเกมการทำงานก็น่าสบายเช่นกันนะครับ ถัดมา Memory นะฮะก็จะเห็นว่าเป็น GDDR6X ของ Micron นะครับขนาด 24 GB นะครับน่าจะเหลือเฟือกับการทำงานเช่นเดียวกันและการเล่นเกมนะครับส่วนตัว Driver เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับคุณลองดูวันที่มันก็ไม่ใช่ Driver เวอร์ชันล่าสุดสำหรับ Official แต่ว่าเป็น Driver เวอร์ชันที่ทาง NVIDIA ส่งมาให้เราใช้กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ Clock 2235 นะครับ Boost 2520 แล้วก็ Mem ที่ 1313 นะครับการ test ครั้งนี้แน่นอนนะครับว่าเราเปิด Resizable Bar ด้วยเช่นกัน มาพูดถึงสเปคเครื่องที่ใช้ทดสอบการ์ดจอตัวนี้บ้างนะครับ มันเป็นตัวเดียวกับที่ทดสอบ RTX 30 Series นั่นแหละครับ หมายความว่า CPU คือ Intel Core i9 12900K นะครับ บางคนอาจจะถามว่าเอ้าได้ 1390K มาแล้วทำไมไม่ใช้นะครับ อันนี้นะฮะก็คือ Intel 1390K Gen 13 นะครับ ผมได้มาเหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นมีอยู่ว่าวันนี้นะครับเขาให้ on NVIDIA วันที่ 12 แต่ว่า Intel เขาให้ on review CPU วันที่ 20 นะครับ <laughs> ก็เลยไม่สามารถโชว์ผลการทดสอบตรงนี้ได้ เพราะว่าถึงแม้ทำการทดสอบการ์ดจอ แต่ว่า CPU ก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยังคงเป็น System เก่า Gen 12 อยู่นะครับ Mainboard Z690 Hero นะครับ แล้วก็ RAM 32 GB นะครับ 16 GB 2 แถว G-Skill Trident Z5 นะครับ bus 6,000 นะฮะ มาเริ่มที่ 3D Mark ก่อนเลยนะครับ 3D Mark เนี่ยเป็น Synthetic Benchmark ที่เราเชื่อถือได้ เพราะว่ามันทำการให้ผลออกมาเป็นคะแนนนะครับ ซึ่งคุณสามารถเอาคะแนนตัวนี้ไปทดสอบกับเครื่องอื่นๆ เทียบกับเครื่องอื่นได้เลยว่าอันไหนคะแนนสูงกว่าก็ดีกว่านะครับ โดยที่ Fire Strike จะเป็น DX11 นะครับ แล้วก็ Time Spy เป็น DX12 ส่วน Port Royal เป็น Real Time Ray Tracing นะครับ คะแนนโดยรวมที่คุณเห็นนี้บอกได้เลยนะว่า ตอนแรกผมทดสอบผมตกใจนะแบบ เฮ้ย ใช่เหรอ 54,000 ไอ้ Fire Strike 54,000 นี่เยอะแบบเยอะมากๆนะครับ เป็นคะแนนที่สูงมากๆนะครับ ส่วนอันอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ 2K 4K เหลือๆนะครับ Port Royal ก็แรงนะครับ Time Spy ก็เหลือๆเช่นเดียวกันนะครับ นับเป็นการ์ดจอที่ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับ ซึ่งไอ้ 3D Mark ตรงนี้ครับ มันเป็นฟีเจอร์ test แบบสมัยก่อนไม่ได้ล่าสุด DLSS อะไรนะครับ นั่นแปลว่าไอ้ตัวนี้ฮะพลัง pure ของมันก็แรงมากแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับการ์ดจอ RTX 30 Series หรือของฝั่งคู่แข่งนะครับ อันนี้ท็อปสุดในตลาดณเวลานี้ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละและการเล่นเกมบ้างนะครับ เริ่มที่เกมแรกนะครับ Forza Horizon 5 นะครับ อันนี้ก็ปรับสุดนะครับ และทุกเกมที่ผมจะ test ต่อไปนี้คือปรับสุดหมดทุกอย่างมีอะไรผมใส่หมดนะครับ ไม่มีการลดค่าอะไรลงมาเพื่อชดเชยให้เฟรมดีขึ้นแต่อย่างใดนะครับ Forza 5 นะครับ Resolution ที่ 4K นะครับ ได้เฟรมประมาณ 166 เฟรมต่อวินาที ย้ำนะครับว่า 4K นะครับ และก็ Full HD นะครับ 296 เฟรมต่อวินาทีนะครับ เกือบเกือบ 300 เฟรมแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ต่อมา Assassin's Creed Valhalla นะครับ 4K 118 เฟรม Full HD 195 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ Far Cry 6 นะครับ 4K 112 เฟรม และ Full HD 119 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ ตรงนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวทำไมไอ้2เกมหลังที่ว่ามาเนี่ย 4K กับ Full HD เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมาก มันยังอยู่ใน range 100 กว่าๆทั้งหมดนะครับคำตอบก็คืออันนี้ผมก็ตอนแรก เฮ้ย งงเหมือนกันมันใช่หรือเปล่าเนี่ย ก็เลยไปคุยกับทาง NVIDIA เนี่ยผลของการ์ดจอมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาทดสอบมามันก็เป็นผลทดสอบได้ประมาณเดียวกันนั่นแหละ เหตุผลของไอ้พวกเกมพวกนี้ก็คือมันเป็นเกมที่ CPU bound นะครับ ก็คือแปลว่ามันมีผลในเรื่องของ CPU ด้วยนะครับ พอเป็น Full HD แล้วเนี่ยมันไปติดอยู่ที่ CPU นะครับทำให้เฟรมไม่สามารถดันขึ้นไปมากกว่านี้ได้นะครับ ซึ่งในอนาคตก็เป็นไปได้ที่ตัวเกมจะมีการออก patch มาแก้ปัญหาตรงนี้ หรือว่า Optimize กับทาง CPU ไม่ให้ไปตันในส่วนของ Full HD นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ตันไม่ตันเนี่ยก็ประสิทธิภาพในส่วนของ Full HD มันก็ยังน่าประทับใจนะครับ เพียงแค่อาจจะสรุปให้คุณเห็นคร่าวๆได้ว่าถ้าคุณเล่น Full HD กับไอ้พวกเกมที่ไม่ได้ใหม่มาก การ์ดจอตัวนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับคุณฮะ ในครึ่งต่อมานะครับ จะเป็นการทดสอบ DLSS 3 นะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ Deep Learning Super Sampling นะครับ ที่ทาง NVIDIA เนี่ยเขาใช้หน่วยประมวลผลภายในในการทำงานคู่กับ AI Boost Frame Rate ขึ้นมานั่นเองนะครับ พูดง่ายๆเป็นตัวโกง Frame Rate นั่นแหละครับ หลักๆแล้วเลยนะครับ ก็จะมีเกมอยู่ที่ไม่กี่เกมที่รองรับณเวลานี้ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ที่บอกว่าไม่กี่เกมนี่คือ DLSS 3 เฉยๆนะ แต่ว่าถ้าเป็น DLSS เวอร์ชันก่อนหน้านี้มันก็มีหลายเกมนะครับ เป็นหลักร้อยเหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ อันนี้ก็ บอกได้เลยนะครับว่าน่าตกใจพอสมควรแต่บางทีมันก็น่าอดสูเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นเกม Cyberpunk 2077 นะครับ อันนี้เรา test ที่ 4K นะครับ 4K อันนี้นะฮะ เมื่อไม่เปิด DLSS พลังเพียวๆของตัวการ์ดจอของมันเนี่ย ปรับสุดทุกอย่างเปิด Ray Tracing แบบคุณภาพสูงนะครับ ก็จะได้เฟรมแค่ 40 เฟรมต่อวินาทีในแบบ 4K มันก็อาจจะไม่ได้ลื่นเท่าไหร่ มันเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ลื่นนะครับ นั่นแปลว่าพลังเพียวของตัวนี้มันอาจจะยังเอาเกมนี้ไม่อยู่นะครับ แต่ว่า พอเปิด DLSS 3 เข้าไปแล้วเนี่ยครับ เฟรม shoot ขึ้นจาก 40 เฟรมไปถึง 145 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ จริงๆก็อาจจะมี 130 บ้างแต่ว่าโดยเฉลี่ยครับอยู่ประมาณ 145 เฟรมนะครับ นั่นหมายความว่าประสิทธิภาพในการทำงานของ DLSS 3 เนี่ยสามารถ boost frame rate เกมนี้ได้จริงนะครับ ต่อมาก็คือ A Plague Tale นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เปิด DLSS นะครับ ได้ประมาณ 74 และเปิด DLSS 3 ได้ 175 เฟรมนะครับ พุ่งขึ้นไปไกลกว่าเดิมอีกนะครับ ถัดมาเป็น F1 2022 นะครับ ก็เป็นเกม Formula 1 นั่นแหละฮะไม่ได้เปิด DLSS นะครับ 76 โดยเฉลี่ย และเปิด DLSS ขึ้นไปที่ประมาณ 199 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ เกือบเกือบ 200 เฟรมเลยนะครับ นี่แหละฮะ พลังของ DLSS 3 นะครับ มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการ์ดจอสมัยใหม่เนี่ย มันไม่ได้เน้นพลังของตัว GPU เพียงอย่างเดียว แต่ว่าฟีเจอร์ที่เสริมเข้ามาตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากเช่นกัน และเกมสุดท้ายก็คือเกมนรกที่หลาย ๆ คนเขารู้กันนะครับ ว่าไม่มีคอมเครื่องไหนสามารถเล่นได้ลื่นเลยนะครับ ตอน RTX 3080 3090 ออกมาเนี่ย มันยังไม่สามารถทำให้ลื่นแบบสุด ๆ ได้นะครับ กับ Microsoft Flight Simulator นะครับ มันเป็นเกมที่กินสเปคหนักจริงๆนะจริงๆจะเรียกว่าเกมก็ไม่ได้เพราะมันเป็น Simulator นะครับ จึงแยกออกมาเป็นอีกหมวดหนึ่งนะครับ ในส่วนของการทดสอบแบบไม่มี DLSS เนี่ยครับมันก็ทำประสิทธิภาพมาได้ประมาณ 50 เฟรมนิดๆนะ จริงๆ มันก็ดีกว่า Cyberpunk อะนะฮะ แต่ว่าพอเปิด DLSS เวอร์ชัน3เข้าแล้วเนี่ย ขึ้นไปประมาณ 100 กว่าเฟรมนะครับ 101 102 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับอ่ะเล่นได้แล้วนะครับ อันนี้ DLSS 3 ทำให้เกมนี้ลื่นขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะเล่น Flight Sim ก็คงรู้แล้วนะครับ ว่าการ์ดจอตัวนี้จะตอบโจทย์คุณได้บน resolution 4K ฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ benchmark นะครับ benchmark ของ DLSS เนี่ยทาง 3D Mark ก็มีมาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะค่ายนี้มี benchmark ให้ทุกฟีเจอร์เลยนะครับ เมื่อปิดนะครับก็จะเห็นว่า เฟรมเฉลี่ยอยู่ประมาณ 57 นะครับ แล้วก็เมื่อเปิด DLSS นะครับขึ้นมาประมาณ 173 เฟรมนะครับขึ้นมาใกล้เคียง 3 เท่าเลย ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของอุณหภูมิและการบริโภคพลังงานบ้างนะครับ ตรงนี้จะโชว์เซ็นเซอร์ให้เห็นหมดเลยนะครับ โปรแกรม GPU-Z เวอร์ชันนี้นะครับสามารถเห็นรายละเอียดเซ็นเซอร์ของการ์ดตัวนี้ได้เยอะนะครับ ซึ่งแปลว่าการ์ดเองก็มีเซ็นเซอร์ให้อ่านค่าค่อนข้างละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Video Engine Load Memory Controller Load นะครับ นอกจากตัว GPU load แล้วนะครับ Power Draw ของตัวบอร์ดนะครับ อะไรต่างๆนานาเนี่ยบอกมาหมดเลยว่ามันดึงไฟตรงไหน เท่าไหร่บ้างนะครับ รอบพัดลม 1 รอบพัดลม 2 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับการ์ดจอสมัยใหม่ที่มีเซ็นเซอร์ให้ละเอียดแบบนี้นะครับ มาเข้าเรื่องอุณหภูมิกันก่อนนะครับ อุณหภูมินะครับในช่วง idle เนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ประมาณ 30 กว่าองศาเซลเซียสเท่านั้น แต่ว่าไม่ใช่จุดที่เราจะต้องสนใจเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ มี fan stop เหมือนกับพวกการ์ด AIB นั่นแหละครับ แล้วก็ห้องเราเปิดแอร์ 26 องศานะครับ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็ถือว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานแล้วกันนะครับ ไม่ใช่แอร์อินเวอร์เตอร์นะ เป็น fixed speed เพราะฉะนั้นก็ถือว่าห้องค่อนข้างเย็นนะครับ ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวเรามาดู full load กันนะครับ full load นี่แหละฮะ น่าตกใจนะครับ คือการ์ดมันใหญ่มากนะครับ แต่ว่าไอ้ความใหญ่มากของมันเนี่ยมีประโยชน์นะ นี่ผมทิ้งไว้เกิน 15 นาทีนะครับ จะเห็นว่า GPU temperature เนี่ยไม่ถึง 70 องศาเซลเซียสนะครับ เย็นมากๆนะครับ แล้วก็ clock อยู่ประมาณ 2,565 นะครับ hotspot หรือว่าจุดที่ร้อนของเขาเนี่ยอยู่ที่ 77.4 องศาเซลเซียสนะครับ โอ้โห เย็นจริงๆนะสำหรับไอ้การ์ด Founders Edition ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ และเย็นไม่พอมันเงียบด้วย คุณดูรอบพัดลมนะครับ 1,500 กับ 1,300 นะครับ อันนี้ก็เป็นรอบพัดลมที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่อย่างใด เพราะว่าพัดลมหม้อน้ำผมมันยังดังกว่าไอตัวนี้อยู่นะครับ ส่วนการบริโภคพลังงานนะครับ อันนี้ต้องดูกันในหลายส่วนนะครับ power draw ของตัวการ์ดเนี่ยในช่วง full load เนี่ยครับก็อยู่ประมาณ 443 วัตต์นะครับ อย่างที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการบริโภคพลังงานหลักๆของตัวการ์ดไม่น่าจะเกิน 450 นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนตามสเปคของเขานะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงทาง System นะครับ อันนี้วัดจาก wall plug นะฮะ Idle System เราเนี่ยอยู่ประมาณ 90 วัตต์นะครับ ซึ่งไอ้ 90 วัตต์นี้ก็รวมหม้อน้ำ รวม CPU รวมไฟเมนบอร์ดชุด RGB บนแรมอะไรต่างๆ เข้าไปด้วยนะครับ วัดจากกำแพงนะฮะ แต่ว่าถ้าเรากด Full Load เฉพาะการ์ดจอแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปประมาณ 580 วัตต์นะครับ ทั้ง System และคำถามต่อมานะครับ ถ้า Full Load CPU ด้วย Full Load การ์ดจอด้วยเท่าไหร่นะครับ CPU ของเราไม่ได้ overclock นะครับ เป็นค่า clock จากโรงงาน แต่ก็จะมีการ boost อะไรต่างๆ ตามอุณหภูมิของตัวเครื่องไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ CPU Full Load GPU Full Load นะครับ 770 วัตต์ เป็นตัวเลขรวมที่ขึ้นมาให้เห็นฮะ สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เรามาโชว์ผลทดสอบแล้วก็หน้าตาในส่วนที่เราโชว์ไม่ได้ในรอบแรกเท่านั้นนะครับ คอมเมนต์สั้นๆของผมนะครับ แรงมากและเย็นมากนะครับ RTX 4090 คือการ์ดจอที่น่าประทับใจจริงๆนะครับ ผมเป็นนักรีวิว ถ้าคุณดูเทปผมคุณจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมอวย Product ที่น่าอวย และ Product ที่มีข้อติผมก็จะติไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรให้ติเลยนะ ในเรื่องของประสิทธิภาพของมันที่บอกได้เลยว่ามันอัปเกรดขึ้นมาจาก gen ที่แล้วแบบชัดเจนมากๆนะครับ และอันนี้ไม่ใช่การ์ด OC ยังไม่ได้ OC นะยังมี headroom ให้ปรับขึ้นไปอีกนะครับ ในส่วนของ ค่า clock อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าก็แน่นอนนะครับการกินพลังงานมันก็กินค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าคุณจะโอขึ้นไปอีกก็หมายความว่ามันก็จะสูงกว่านี้อีกนะครับแล้วถ้าคุณ O CPU ด้วยคุณ O การ์ดจอด้วยนะครับอาจจะเห็น 1,000 วัตต์ได้ไม่ยากเลยนะครับในช่วง full load แบบ full load ทุกๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยแต่ถามว่าประสิทธิภาพที่เพิ่มเติมขึ้นมากับการบริโภคพลังงานที่เพิ่มเติมขึ้นมามันเหมาะสมไหมผมว่าเหมาะสมนะครับกินไฟเพิ่มจาก gen ที่แล้วก็จริงแต่ว่าโดยรวมแล้วความแรงมันก็เพิ่มขึ้นมามากกว่านั้นนะครับพูดง่ายๆ efficiency มันก็ดีขึ้นนะครับและประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ย เป็นยังไงนะครับอันนี้บอกตรงว่าผมก็ไม่ได้สันทัดอะไรมากนะครับแต่จริงๆแล้วเขาก็มี codec อะไรมาใหม่เพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับแต่ผมก็ไม่มีความรู้ไงก็เลยไม่ทดสอบตรงนั้นให้ดูนะครับทดสอบแค่เกมแล้วก็ 3D Mark ที่ผมเล่นเป็นประจำนะครับซึ่งแค่นี้ผมก็ค่อนข้างจะช็อกแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพมันเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ไม่ได้จบแค่เรื่องประสิทธิภาพไงเพราะว่าการเลือกซื้อการ์ดจอเนี่ยมันเป็นปัญหาของงบประมาณด้วยนะครับงบประมาณการ์ดจอตัวนี้นะครับมันก็ 60,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็อันนี้มันเป็นการ์ดในแบบFounders Edition นะครับก็เป็นไปได้อยู่ว่าการ์ด AIB การ์ดแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่าการ์ดจอราคา 60,000 บาทมันไม่ใช่การ์ดจอสำหรับคนทั่วไปนะครับและถ้าคุณต้องการความคุ้มค่าเนี่ย มันก็ไม่ใช่การ์ดจอที่คุ้มค่านะครับเพราะว่าพอมันเกิน segment แบบ mid end high end ขึ้นมาเป็น ultra luxury high end อะไรแล้วเนี่ยมันไม่ได้สนใจในเรื่องความคุ้มค่าแล้วนะครับคะแนนการ benchmark ต่อราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่า RTX 30 Series นะครับแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าคุณต้องการความสุดคุณอาจจะต้องจ่ายมากกว่าคนอื่นพอสมควร